สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมไม้ด่างไม้มงคลนะครับ ที่ร้านพี่ก้อยกันนะครับ วันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ ไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว ชมคร่าวๆก่อนนะครับ กุ้งด่างสวยมากๆเลย Pink Princess นะครับ แล้วก็มีมอนเตอร่าด้วยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ พี่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
0896731637
ครับวันนี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
add ไลน์ได้ค่ะ
ครับสวนชื่อสวนครับ
ส่วนบ้านย่าการ์เด้นค่ะ
ครับค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
เริ่มต้น ที่80แล้วก็บวก20ถ้าเป็นตะกร้า150ค่ะ
ครับ ครับขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้แล้วก็น้ำหนักด้วยเนาะพี่
ใช่ ใช่ ใช่ตะกร้าหนึ่งจะใส่ได้3กระถาง
ยังไงก็ โอ้คุ้มอยู่นะครับ
<laughs>
มาชมกันเลยเนาะพี่
ค่ะประจันประกายดาว 120
ที่ ครับ โอ้120 บาทนะครับ
ค่ะ
อุ้ยทำไมแข็งแรงมาก แค่จับนี่ก็รู้แล้วว่าแข็งแรงนะครับก้านแข็งมาก120 บาททุกต้นเลยไหมครับ
ค่ะต้นเลย
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีละต้นนะครับ ใครสนใจต้นไหนก็แคปหน้าจอมาได้เลยบางต้นอาจจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าแม่ค้าอาจจะขายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครแคปหน้าจอไม่ทันก็แอดไลน์นะครับมาหาได้เลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นชื่ออะไรครับพี่
อันนี้กุมารแดงเรียกทรัพย์
ครับราคา
อันนี้ 50 บาท
50 บาทครับ แล้วก็มีครับ
อันนี้ฟิโลหูช้างด่างขาว
สวยมากครับ
อันนี้ 300
300 บาทราคาดีมากเลยนะครับด่างสวยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้ครับ
อันนี้โดเมติคัมอันนี้300เหมือนกันค่ะ
โอ้โหพี่ราคาดีมาก
ยกยอดได้แล้ว
ผมซื้อมาใบเดียวก็300แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดไหม
<laughs>
<laughs> ราคาดีมากครับ300 บาทนะครับหูช้างนางเหลืองก็มีนะครับใครยังไม่มีเก็บได้เลยนะครับ100
นะ ใช่อันนั้น 100ค่ะ
บาทครับ
อันนี้จะเป็นช้างขาวมิ้นท์อันนี้จะเข้ามิ้นท์จะไม่ใช่เหลือง
อ๋อผมคิดว่าตัวเดียวกันแต่ว่าก็สีต่างกันนะครับ
ค่ะ มันจะออกมิ้นท์มิ้นท์หน่อยสีเขียวๆใช่ อันนี้ 150
สีนี้ก็ นี่นะครับ150 บาทปกติช้างขาวแพงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับสีแสงด้วยเนาะพี่
ใช่ใช่อยู่ที่แสงด้วย
ครับ สีก็ขึ้นอยู่กับแสงนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับเป็น
อันนั้นกุ้ง อันนั้น 250กุ้ง กุ้งด่าง
250 บาทนะครับ
ค่ะ
ก้ามกุ้งด่างแล้วก็
ตัวนี้จะ400
คุ้มมากๆนะครับ400 บาทนะครับมีทั้งหมด 4-5 ใบนะครับ5 ใบ
ใช่ค่ะไม้ยอด อันนั้นก็จะ250ไม้ยอดเหมือนกันจะหลุดด่างสองใบ
250 บางทีก็อาจจะด่างครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เขียวอีกครึ่งหนึ่งก็คือเขียวครึ่ง2ใบนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าใบใหม่มาก็คือด่างสวยมากๆครับ
อ่ะ
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
อันนั้น
กุ้งด่างก่อน
ค่ะ กระถางละ100จะใบเล็กอ่ะใบเล็กนั้นจะ เอาไป60 บาทละกัน
อันนี้100 บาทนะครับใบเล็ก 60 บาท
ใช่ค่ะ
ตัวนี้60 บาทนะครับตัวนี้ก็100 บาทนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้แหละครับพี่
150
150นะครับ มาที่บุษราคัมก่อนดีกว่าครับ
ใช่ อันนี้จะหลุดด่างสามใบ อันนี้1,000
1,000 บาทนะครับแต่
ค่ะ
ว่าใบนี้สวยมากเลยครับ
ใช่
ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะด่างครึ่งหนึ่งเหมือนกันเหมือน่กับก้ามกุ้งนะครับ
ใช เอาต้องเอาไปลุ้นอีกทีนึง <laughs> บุตร
ใช่ครับ King Princess ตัวนี้ Marble King นะครับ
มาเบิลคิงค่ะ อันนี้400
400 บาทตัวนี้ตัว
ใช่อันนี้ตัวเป็น Pink Galaxy
ครับ
1,500 บาท
ตัวนี้
ตัวนี้ยังแพงอยู่
สวยมากนะครับลายดีมากๆนะครับ ตัวนี้แหละครับพี่
อันนี้ กินฮองโกไฮบริดกระถางละ300
โอ้ถือว่าราคาดีมากครับเมื่อก่อนแพงมากๆ
ใช่ นี่ก็ยังแพงอยู่ อันนี้ไซส์เล็ก
ครับถ้าไซส์ใหญ่ก็ราคาสูงเหมือนกัน
จะอยู่ประมาณ 600-700ถ้าไซส์ใหญ่
ตัวนี้นะครับพี่
ตัวนี้จะเป็น Pink Orange Princess ค่ะ อันนี้
สีส้ม
ใช่ 1,200จะเปื้อนคราบน้ำยากันรานิดนึง
นะครับ ตัวนี้ สวยมากๆเลยนะครับสีส้มๆนะครับ
สีส้ม
ตัวนี้แหละครับพี่
อันนี้ซานาดูแคะ250ค่ะ จะเป็นสามต้น สี่ต้น น่าจะสี่ต้น
คุ้มมากครับเป็นกอเลยนะครับ
ใช่
ตัวนี้เลี้ยงเป็นฟอร์มกอเขาจะสวยมากๆเลยนะครับ
ใช่
นี่เลยใครยังตามหาบอนกระดาษด่างนะครับก้านดำนะครับ
350ไม้ชิ้นตา
ก้าน กระดาษดำด่างนะครับ350นะครับ
ใช่
ถือว่าราคาดีนะครับเพราะว่าด่างสวยมากๆเลย
ต่างทุกใบ แบบนี้เลี้ยง
ผมว่าแนะนำซื้อแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าด่างเยอะเกินไปอ่ะเขาเลี้ยงยากนะครับ
ง่ายๆด่างมาก ใช่ค่ะ
ถึงราคาไม่ตกนะครับเพราะว่าเขาจะ
ค่ะทำยาก
ทำยากกว่าบอนกระดาษ
ค่ะ
ด่างทั่วไปนะครับ แล้วก็มีมอนเตอร่าด้วยนะครับ
อันนี้ออเรีย ออเรียกระถางนี้800มันเป็นสองต้น สองต้นในหนึ่งกระถาง
800 บาท แล้วก็มาที่ต้นเดียวด้วยครับ
อันนี้ต้นเดียว350ละกัน
ราคาดีจังเลยครับ350 บาทนะครับ
เพราะตอนนี้ก็ราคาขึ้นอยู่พอเขาเอาส่งนอก
ใช่แต่ก่อนแพงกว่านี้แต่ก่อนยัง่ใบละ 500 ใบละพัน
หายาก ใช ตอนนี้ก็ ราคาก็ขยับ
ครับ
เริ่มขยับขึ้น
เอารีบเก็บเลยนะครับเดี๋ยวส่งน้องหมด
ส่งนอกเขาเอาจำส่งนอกหมด
แล้วก็มาที่มอนเตอร่าตัวนี้
อาโบอันนี้ให้ไป400อันนี้ใบใหม่
400 บาทนะครับไปพอขึ้นเสาได้เลยจะ
ใช่
ตัดทำจำนวนก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ BBM
เป็น
BM
เบอร์เบิลมาร์นะครับหรือเขียวมรกตนะครับ50 บาทนะครับ ตัวนี้ราคาพี่
อันนี้50เหมือนกัน
50 บาทแล้วก็เงินอะไรมาด่างเหลืองครับ
เหลืองอันนี้ไป50
50 บาทนะ
สองต้นมันเป็น
คุ้มมากๆเลยนะครับ
อันนี้ EP Marble 50 บาท
มีประมาณนี้เนาะพี่หมดหรือยังครับ
ค่ะหมดแล้ว
ที่สวนก็หมดแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> หมดแล้วยังไม่ได้เอาไม้เข้าเลย
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับที่ผมมาไลฟ์ให้ดูใหม่เรื่อยๆนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้อยมากๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ